ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะ พบพ้อกับพี่จ่าบรรยากาศตอนดึกๆค่ำๆ มื้อเก่าครับนะ ตอนนี้ก็สิประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง เดิกจักหน่อยนะครับเนาะ มันก็เป็นธรรมดาของพี่จ่าอยู่แล้วนะครับเนาะ ที่มาบ่เป็นเวลาครับนะ บางเที่ยก็เช้าแน่ <laughs> บางเที่ยก็สวยแน่ บางเที่ยก็แลงๆนะ บางเที่ยก็ดึกๆนะครับ ตี 1 ก็มีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ต้องมีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ เอา สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เป็นเมนูที่ผมบอกเลยว่าหลายคนนะ หลายคนถือว่ามักครับเมนูเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อขาลายครับพี่น้องนะ เป็นส่วนของเนื้อขาลายของงัวครับนี่ อันนี้คือผมไปเอาไปรวนนะครับ เป็นมีเดียมมีเดียมครับนะ กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่คือเป็นดิบนะครับเนาะ เป็นเนื้อขาลาย มันจะเป็นกึบๆจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผมนะ มันจะเป็นกึบๆจักหน่อยนะ ก็แล้วแต่คนมักนะครับเนาะ นะ ผมต้มมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นคันแทนาครับผมนะ เพิ่นแถมมาให้หน่อยนึงนะ คันแทนา แล้วก็นี่ ได้ตับมาตอนเดียวครับพี่น้อง <laughs> ผมหาซื้อยากแม้ตับนั่นนะ เพิ่นบ่ค่อยขายพี่น้องบ้านผมนั่นนะ นะ คันสิซื้อแต่ตับเลยนี่มันบ่ได้ครับนะ ขนาดผมบอกเลยว่านะ ผมบอกแม่ค้าแล้วว่าผมขอซื้อตับเนี่ย ผมให้โลละ 500 เลยนะ ทั้งๆที่เพิ่นขายเนื้อน่ะโลละ 280 แต่ว่าผมสิให้เพิ่นโลละ 500 เพิ่นบ่ขายผมแหมพี่น้องนะครับ เพราะว่าผมก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่อันจุตับนี่นะ ก็คือปัญหามันก็คือเพิ่นบ่ขายครับ นะครับ เพิ่นบ่ขาย แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นตับพวกที่มันบ่สดมีบ่ มีครับนะ ตับแช่แข็งมาน่ะ โคขุนนะครับ มันสิเป็นรสชาติอีกแบบนึงนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดกินเนื้อนะ แต่ว่าอันนี้เป็นงัวบ้านครับผมนะ เป็นงัวบ้านนะ รสชาติมันจะออก มันแซ่บอะครับนะ งัวบ้าน เพี้ยครับเนี่ย อันนี้เป็นขี้เพี้ย ผมต้มเรียบร้อยแล้ว ผมเอามาให้เบิ่งซื่อนะครับเนาะ ผมเอาให้เบิ่ง อันนี้เป็นขี้เพี้ยนะ ขี้เพี้ยผมต้มแล้วนะ นี่ อันนี้เป็นแจ่วเพี้ยครับผมนะ แจ่วเพี้ยผมปรุงเรียบร้อยแล้ว ขออภัยที่ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับนะ ที่แรกว่าจะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามันมีอีหยังบางประการครับผมนะ ผมบ่สามารถเฮ็ดให้เบิ่งได้นะครับเนาะ ด้วยอีหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมบ่สะดวกครับผมนะ ก็ต้องขออภัยหลายๆ ผมยังบ่ได้ใส่เทื่อนะ ดีครับผมนะ ผมยังบ่ได้ใส่เทื่อนะ ผมไว้นี่ก่อน สำหรับผักเฮามื้อนี้มีหลายผักพี่น้องนะ มีหลายหลายผักก็ได้นะ เริ่มจากผักแรกเลยก็แล้วกัน อันนี้บ้านผมเอิ้นผักกาดหินนะครับ หรือผักกาดสร้อยนะครับ อันนี้เป็น ผักขะแยงครับผม นี่ครับ ขะแยงนาหอมๆ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าน่าจะปลูกนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย เพิ่นว่าเป็นผักมันปูนะ ผักมันปู ผมลองกินเบิ่งแล้วล่ะ สิเป็นลักษณะฝาดๆ แล้วก็มันๆ อีหลีครับผมนะ ลองเอามากินเบิ่งนะ ได้มาแล้วครับผม สะเดา ขาดบ่ได้นะกับเนี่ย เมนูเนื้อเนี่ยนะ สะเดา ขาดบ่ได้เลย ขมๆ อำลำพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นผักก้านจองครับนะ ผมย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนะ มา บ่ต้องเว้าหยังหลายดอกนะ นำโลด เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดีนะครับนะ ดีงัวสด เขาเจ้าน่าจะผสมน้ำปลามานะเนี่ยนะ อาจจะผสมน้ำปลามาแล้ว ขมๆ ครับ แต่ว่าใส่หลายบ่ได้ มันสิเค็ม ใส่เข้าไปพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ เพราะว่าดีร้านเนี่ยนะครับ ขม ขมคักอีหลี แล้วก็เพิ่นสิบ่ได้ผสมหยังนอกจากน้ำปลาครับนะ เพิ่นสิบ่ได้ผสมหยัง บ่ได้เอาดีงัวขวดมาผสมนะ แล้วก็เพี้ยนะครับเนาะ เพี้ยร้านเนี่ย ร้านที่ผมประจำเนี่ย ก็คือเพิ่นจะเฮ็ดเป็น มันขมอยู่แล้วอะครับพี่น้องนะ ขี้เพี้ย ถ้าผู้ใดเคยกินเนี่ยนะ ก็น่าจะรู้ มาครับ มาพี่น้องมา คือเก่าครับผมนะ ข้าวเหนียว 10 บาทนะ มื้อนี้ใส่กล่องนะครับ ผมหากล่องข้าวเห็นแล้วนะ เบิดนี้นะครับ ผมจัดมาโลนึงนะ กินบ่เบิดดอกนะครับ กินบ่เบิดดอก แต่ว่าผมสิพยายามกินให้ได้หลายที่สุดนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีข้าวนะ เมนูเนี่ยข้าวมันจะอืดครับผม มันกินบ่ได้หลาย คำแรกเดี๋ยวขอโคเล ขอแบบมีเดียม มีเดียมมันก่อน มันจะเป็นจั่งใด สุกกะแซ่บอีกแบบหนึ่ง มาลองตัวนี้มึงเลย ใหญ่ๆ เลยนะครับ เอาแบบใหญ่ๆ ไปเลย <laughs> ผมบ่รู้ว่าผมจะยำขาดบ่นะ มันออกจากกึบๆ จักหน่อยนะพี่น้อง ออกกึบๆ จักหน่อยครับผม คันแทนา ยำบ่ขาดก็ลึดๆๆๆๆเอาโลดพี่น้อง กลืนลึดเอาโลดล่ะ มันหยาบ อันนี้ดอกจอก บ่หยาบ ยอดอ่อนสะเดา ใจผมจะกินดอกมันมากกว่า ความขมนะ คงบ่ต้องอธิบายหรอก เดี๋ยวผู้ลางคนถามหาว่าพี่จ่าคือบ่มีมะระนะ มะระเบิดครับ <laughs> ตอนยังไงรอ ให้พี่น้องมึงชัดๆไปเลย เอา นี่ครับผม ตอนยังไงนะ นี่ครับ ตับสดๆครับพี่น้องนะ สดจากเขียงเลยครับเนี่ย ร้านประจำครับนะ ผมกินแต่ร้านนี้แหละนะ ร้านอื่นผมบ่ค่อยนั่นปานใด นี่ครับผมนะ สำหรับพี่จ่าคือเก่านะครับนะ บ่ต้องอีหยังมากมายพี่น้อง หยาบปานใดก็บดอย่างเดียวครับผม แจ่วยังขมบ่สะใจ ผมก็บ่เคยเห็นแค่ดอกผักมันปูเนี่ย เขาเจ้าว่ามันแซ่บแล้วผมก็เลยเอามาลองกินเบิ่งก็คือ ได้คู่คะน้ามาสองตอน ถ้าพี่น้องถามว่าระหว่างดิบกับสุกอันไหนแซ่บกว่ากัน มันแซ่บคนละแบบครับ นะมันแซ่บคนละแบบผมบอกบ่ถูกดอก อันนี้ก็แซ่บคือกัน นะครับแต่ว่ามันแซ่บคนละแบบ เมนูเขาพอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันจะอืด มาบรรเลงมึงนี่มัน เมนูนี้นะครับนะสำหรับพี่น้องที่บ่มักนะครับนะกับพี่จ้ากราบขอประทานอภัยหลายๆอีหลีเนาะครับนะแล้วก็ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เลยครับผมนะผ่านได้บ่ว่ากันนะครับนะ เพราะว่ามันคืออาหารพี่น้อง ผักมันหลายโพดผมไม่รู้ว่าจะกินผักอย่างนั้นนะ หูดมันปูกันแล้วกัน ทางบ้านพี่น้องบ่รู้ว่าจะเอิ้นผักอิหยังนะ ผมก็หาไม่เคยเห็นนะ เอ้า บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังครับเนี่ย มันก็บ่หยาบนะพี่น้อง เนื้อขาลายเนี่ย มันกรึบๆ ดีไหม ถ้าผู้ใดเคยกินก็น่าจะรู้ สะเดานะครับ สำหรับผมนะ มันบ่ขมเลย ใจผมนะ ผมมักเพกา แต่ว่ามันยังบ่ฮอดยามมันพี่น้อง แล้วเราถ่ายามมันก็นี่ หน้าฝนนี่นะครับ ใกล้แล้วครับผม หน้าเพกา แซ่บ เพียงาม มันๆ อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันออกเฟื่อนๆ นะ ผักอันนี้ นะ สำหรับมื้อนี้นะครับนะ เนื้อกิโลนึงครับผมนะ เหลือบ่หลายดอกนะครับ ผมขอคำนี้คำสุดท้ายนะครับผมนะ ขอคำนี้คำสุดท้ายนะครับ เอาแบบพอดีพอดีนะ พอดีพอดีครับผมนะ นี่ครับผม ผู้ลางคนถามว่าเพี้ยคือบ่แข็น ผมบ่มักแข็นครับพี่น้อง ผมมักแบบนี้นะ ผมมักเป็นน้ำจงเลงที่ละนี่ ความมักความแซ่บมันบ่คือกัน เอา ผมขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้องบัดนะ ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการผสมผสานนะครับนะ ระหว่างของดิบนะครับ นี่ ระหว่างของดิบกับของสุกนะครับพี่น้องนะ ในกิโลนึงครับผม เป็นเนื้อขาลายนะ บริเวณขาแล้วก็มันจะเป็นไอ้ตรงอันเนี้ยมันแทรกนะครับนะ เนี่ยขาวๆนะ ตรงขาวๆเนี่ยมันแทรก เขาเจ้าเอิ้นเนื้อขาลายครับนะ มันเหมาะสำหรับเอามาเฮ็ดอันนี้แหละเนี่ยนะ เฮ็ดสุกนะครับนะ บ่เหมาะสำหรับเอาไปลาบเอาไปก้อยนะ เอามาลวนครับผม เอามาลวน เอามาจุนะ ถือว่าโอเคนะครับนะ นะครับ ก็นะครับนะ ก็จั่งใดก็พี่จ่าขอขอบคุณนะครับเนาะ ผู้ที่มาติดตามทั้งใหม่และเก่าครับผมนะ ตอนนี้ 60,000 คนแล้วครับนะ 60,000 คนในระยะเวลาแค่ 3 เดือนนะครับนะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมนะ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ หลายๆท่าน หลายๆคนนะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนพี่จ่านะครับเนาะ บ่ต้องอิหยังมากมายดอก เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับนะ ในการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปของพี่จ่านะครับนะ บางทีพี่จ่าก็รู้สึกมีความสุขครับพี่น้องนะ ที่เห็นพี่น้อง บางคนบ่กินผักก็มากินผักนะ บางคนก็มักพี่จ่ากิน สไตล์พี่จ่ากิน ก็ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้หมู่ผมนะครับเนาะ ก็ทักมาบอกนะครับนะว่าเฮียนะครับเนาะ เฮียที่ทำงานครับผมนะ เป็นเจ้าของตลาดบ้านบ่อน้ำนะครับเนาะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ อยู่เทศบาล หนองสำโรงครับผมนะ เพิ่นว่าเพิ่นมักผมกินหลายว่าซั่นนะ เพิ่นมักผมกินหลาย เพิ่นเบิ่งผมทุกคลิปนะ เบิ่งผมทุกมื้อ แล้วก็เบิ่งแล้วรีแล้วรีอีกว่าซั่นเด้ เพิ่นว่านะครับเนาะ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมนะ ผมขอบคุณหลายๆนะ ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมนะครับ ไปเยี่ยมไปยามนะครับเนาะ ไปยามทางโซนพุ้นนะ เพิ่นเป็นเจ้าของตลาดครับผมนะ อยู่ใจกลางเมืองอุดร ก็ขอบคุณหลายๆครับผมนะ ก็ขอบคุณหลายๆ ผมก็บ่คิดว่าเพิ่นก็สิมาเบิ่งผมแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับนะ ผมบ่มีหยังตอบแทนดอกนะครับเนาะ ผมบ่มีหยังตอบแทนนอกจากคำว่าคำขอบคุณแล้วก็ความสุขนะครับ ในศาสตร์แห่งการกินอาหารนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งนะครับ ในการกินอาหารนะ อ่ะ สำหรับสุดท้ายคือเก่าแล้วครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับนะ บ่ต้องอิหยังมากมาย เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจบการแนะนำเพียงนี้แหละครับ สวัสดีครับผม